สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้หนิงจะมาสอนวิธีการใช้อุปกรณ์ง่ายๆในการเสกให้ขนตาของเรานี่งอนงามตามธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องพึ่งขนตาปลอมกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีตามนี้นะคะ อย่างที่1ที่ดัดขนตาค่ะ มีอะไรก็ใช้ตามที่ถนัดที่มีก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคให้ค่ะ อย่างที่2อันนี้เขาเรียกว่าเป็นมาสคาร่า base นะคะ คือเป็น base ที่ทาขนตาก่อนที่จะใช้มาสคาร่าสีดำๆเนี่ยค่ะปัดเพื่อที่ให้มันงอนอยู่นานขึ้นนะคะ แล้วก็มาสคาร่าดูชัดขึ้นอันนี้เลยค่ะ แล้วก็อันที่3มาสคาร่าอันเก่งของเรา ใครชอบแบบที่เพิ่ม volume ก็เลือกแบบที่มันเพิ่ม volume ให้ดูหนานะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบที่บางๆธรรมชาติ ก็ให้เลือกแบบที่เพิ่มความยาวและงอนนะคะ แล้วก็อันสุดท้าย อาจจะดูงงๆนามบัตรหรือกระดาษแข็งๆสี่เหลี่ยมไซส์ประมาณนี้ค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าเอามาทำอะไร มาลองดูกันนะคะว่าเจ้ากระดาษอันนี้มาช่วยเราปัดขนตาได้ยังไงค่ะ step ที่1นะคะเราก็ใช้นี่ค่ะที่ดัดขนตา จริงๆหลายๆคนอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าการดัดขนตาให้ดูไม่หักงอนะเป็นเครื่องหมายถูกอย่างนี้นะคือการเริ่มจากโคนกลางแล้วก็ปลายแบบนี้นะคะ แต่ว่าเทคนิคส่วนตัวของหนิงคือทำให้มันเร็วๆนะคะ แล้วมันจะยิ่งโค้งงอนไปตามมือแบบเนี้ย ยิ่งเป็นธรรมชาติใหญ่เลยอะลองมาดูกันค่ะ step ต่อมานะคะ เราก็จะมาใช้ มาสคาร่า base อันนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวให้มาสคาร่าอยู่ทนมากขึ้นนะคะ วิธีปัดก็คือหวีลงจากด้านบนก่อนแบบนี้ แล้วค่อยช้อนขึ้นจากด้านล่างนะคะมาเริ่มกันเลย
Not done. I could be lying on an atom bomb. I take care, 'cause I know you'll be there. You've seen.
หลังจากที่เราปัดตัว mascara base แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องรอให้มันแห้งก็ได้ค่ะ เพราะว่าสักพักหนึ่งมันก็จะแห้งเอง ถ้าอย่างนั้นเราก็มาปัดตัวมาสคาร่าของเราทับไปเลย เหมือนกันค่ะ step เหมือนกันคือปัดจากข้างบนอย่างนี้ช้อนลงมาก่อนนะคะ แล้วค่อยย้อนจากข้างล่างขึ้นไปแบบนี้
It's the rest of my life.
เราเสร็จจากขนตาข้างบนแล้วเนอะเดี๋ยวเรามาตัดปัดขนตาข้างล่างบ้างนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เรามีอันนี้นะคะ กระดาษที่ใช้เป็นตัวช่วยนะคะ ช่วยยังไงเอ่ยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นอกจากแผ่นนี้นะคะ เหมือนเดิมคือเป็น mascara base นะคะ แล้วก็เป็น mascara ของเรา ตัวนี้ใช้วางทับแบบนี้เลยค่ะ ใต้ขนตาอย่างนี้นะคะ เพื่อที่ให้มาสคาร่าไม่เลอะลงไปที่ใต้ตานั่นเองนะคะ แต่จริงๆเขาจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งหน้าตาแบบนี้ นะคะ สามารถซื้อได้ที่ร้าน 60 บาท นะคะ อาจจะใช้ได้แต่ว่าจริงๆส่วนตัวหนิงรู้สึกว่าอย่างนี้ใช้ง่ายกว่านะคะ และถนัดกว่าก็เลยขอใช้เป็นกระดาษอันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นนามบัตรนะคะ สามารถหยิบมาใช้ได้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับหนิงนะคะ การปัดขนตาเป็นเรื่องง่ายแค่ 2 นาทีเองค่ะ จริงๆแล้วถ้าอยากให้เร็วกว่านั้นนะคะ ขนตาล่างไม่จำเป็นต้องปัดทุกวันก็ได้นะคะ เราเน้นแต่การปัดขนตาบน เพื่อให้มันดูตากลมโตขึ้นแค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆค่ะ
นิตยสาร Lemonade สวยคุ้มค่าในราคาสบายกระเป๋า